ร่างจะค่อนข้างหนักและลื่น แปลว่าที่บอกว่าทำความสะอาดอะไม่ใช่ทำความสะอาดห้องแล้ว แต่คือทำความสะอาดร่างของอาจารย์ใหญ่เลย ตอนนี้เลยเหรอ แปลว่าจะได้เห็นอาจารย์ใหญ่ตอนนี้แล้วใช่ไหม วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำความสะอาดอาจารย์ใหญ่ แล้วก็ได้เห็นอาจารย์ใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกัน JanYourDiary JanYourDiary สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดเสร็จได้ลงเมื่อไหร่เนาะ แต่ว่ามีคลิปที่ดองไว้อะเยอะมากทุกคน <laughs> ตอนนี้เพิ่งสอบเสร็จนะคะ เป็นการสอบก่อนสุดท้ายของเทอมนี้แล้ว แล้วเราก็จะจบเทอมหนึ่งกัน พอขึ้นเทอมสองปุ๊บ สิ่งที่นักศึกษาแพทย์มสวอย่างเรานะคะ จะได้เจอนั่นก็คือการผ่าอาจารย์ใหญ่นั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นการผ่า gross เนาะ จะได้ทำแล้วสิ่งที่ฉันรอคอยมาตลอด สิ่งที่ฉันแบบเฝ้ารอจากการไปงาน Open House ตอนมสาม วันนี้กำลังจะเกิดขึ้นในเทอมหน้าแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆเราก็รู้มาตลอดว่าเออจะได้ผ่าอาจารย์ใหญ่เทอมสอง จะได้เห็นอาจารย์ใหญ่เทอมสองใช่ไหมก็คือเตรียมใจไว้เทอมหน้า แต่ว่าวันนี้อยู่ๆอาจารย์ก็ทักไลน์เด้งมาบอกว่า สอบเสร็จแล้วให้นิสิตทุกคนไปช่วยทำความสะอาดห้องอาจารย์ใหญ่ อุ้ย อุ้ย ตอนนี้เลยเหรอ แปลว่าจะได้เห็นอาจารย์ใหญ่ตอนนี้แล้วใช่ไหม มันก็เกิดความตื่นเต้น เกิดความแบบจินตนากงจินตนาการต่างๆใช่ไหมอะทุกคนลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าทุกคนจินตนาการว่าอาจารย์ใหญ่เป็นยังไง คือเราอะยังไม่เคยเห็นอาจารย์ใหญ่ในเวอร์ชันที่ยังไม่ถูกผ่าเลยนะคะ ตอนที่มา Open House ของที่เนี่ยที่ได้เห็นร่างอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม ก็คือแบบโดนผ่าหมดแล้ว เปิดหมดแล้ว แล้วก็มีผ้าคลุมไว้เห็นแต่แบบตรงช่วงช่องท้องแค่นั้นเอง เพราะงั้นก็ถือว่าเราอะไม่เคยเห็นอาจารย์ใหญ่แบบจริงๆ แบบทั้งร่างทั้งตัวทั้งหน้าแบบจริงๆเลย เพราะงั้นก่อนที่จะได้ไปทำความสะอาดเนี่ยก็ คิดและเริ่มจินตนาการมีภาพในหัวว่าอาจารย์ใหญ่จะเป็นยังไง ซึ่งของทุกคนเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือนยังไงบ้าง ในแชทนะคะเขาก็บอกให้ว่าทำความสะอาดร่างอาจารย์ใหญ่ ทางนี้ก็คือ เอ๊ะทำความสะอาดหมายความว่ายังไงนะ หมายความว่าทำความสะอาดร่างกาย ทำความสะอาดสถานที่ทำความสะอาดอะไรก็คิดคิดไปต่างๆนานาใช่ไหม ก่อนที่จะถึงวันนี้ใช่ไหมคะ เขาก็มีการส่งต่อข้อมูลกันว่า เออ อย่าลืมเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะ คือใส่ชุดนิสิตทำอ่ะ เขาบอกว่าเลอะแน่นอน ดังนั้นหาชุดไปเปลี่ยนด้วย ก็จินตนาการและทำความสะอาดยังไงให้มันเลอะถึงขั้นใส่ชุดนิสิตไม่ได้ สองคือเตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย เสื้อกันฝนทุกคนทุกคนจินตนาการไว้ว่าทำไมทำความสะอาดถึงต้องใช้เสื้อกันฝน นี่คือสิ่งที่คิดอยู่ในหัว แล้วก็มีข่าวลือบอกว่าที่ต้องมีเสื้อกันฝนอ่ะเพราะว่าเราจะต้องลงบ่อ มันมีเป็น keyword คำนี้จริงนะคะ ข้อมูลที่แบบที่แท้จริงที่แบบชัดเจนอ่ะมันยังไม่แบบ officially ประกาศลงกลุ่มอ่ะเพราะงั้นข้อมูลที่เราได้กันก็คือจะเป็นการที่แบบนักศึกษาคุยกันเองแล้วก็ส่งต่อข้อมูลผ่านเพื่อนคนนั้นคนนี้มาอะไรเงี้ยสิ่งที่เราได้มาคือ keyword ค่ะว่าเสื้อกันฝนแล้วก็ลงบ่อเราก็คือคิดว่าอ่าต้องใส่เสื้อกันฝนหนึ่งแล้วก็ลงไปในบ่อแบบบ่อซาดาโกะอะทุกคน feel นั้นเลยเพื่อไปแบบอุ้มอาจารย์ใหญ่ที่อาจจะอยู่ในฟอร์มาลีนดองอยู่ขึ้นมาอะไรอย่างงี้นี่คือสิ่งที่คิดในหัวซึ่งแบบมัน มันมันแปลกมากถูกไหม ทำไมต้องใช้เสื้อกันฝน ทำไมต้องมีบ่อ แล้ววันนี้ตอนช่วงประมาณก่อนเที่ยงนะคะ ก็มีประกาศแบบ officially ลงกลุ่มใหญ่ของรุ่นเราว่าเจอกันบ่ายโมงที่ชั้นสองตึกสิบแปดนะครับ บ่ายนี้จะแบ่งหน้าที่ออกเป็นสามส่วน หนึ่ง คือยกร่างอาจารย์ใหญ่ขึ้นจากบ่อ keyword คำว่าบ่อโผล่แล้วค่ะทุกคน แสดงว่าคำว่าบ่อที่เราคุยกัน gossip ส่งต่อกันมาเนี่ย เฮ้ย มันมีความจริง มันมีเค้าความจริง เพราะสิ่งที่อาจารย์ส่งมาก็คือมีคำว่าบ่อเหมือนกัน ซึ่งอันนี้วงเล็บไว้เป็นผู้ชาย ผู้ชายจะเป็นคนทำหน้าที่นี้ แล้วก็มีวงเล็บต่อไว้ว่าร่างจะค่อนข้างหนักและลื่น จะมีถุงมือไว้ให้ แต่เสื้อผ้าจะค่อนข้างเลอะ อ่า that's why เราต้องเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน that's why เราต้องมีเสื้อกันฝน แต่ถุงมือมีไว้ให้ อ่า เราก็คิดร่างจะค่อนข้างหนักและลื่น ต่อมาคือหน้าที่ขัดและทำความสะอาดร่างอาจารย์ใหญ่ วงเล็บผู้หญิง แปลว่าที่บอกว่าทำความสะอาดอะไม่ใช่ทำความสะอาดห้องแล้ว แต่คือทำความสะอาดร่างของอาจารย์ใหญ่เลย เขาบอกว่าจะมีอุปกรณ์แปรงขัดแล้วก็สกอตไบรท์ให้ หน้าที่ที่สามก็คือยกร่างอาจารย์ใหญ่แล้วก็เข็นขึ้นไปชั้นห้า ผู้ชายสี่คน อันนี้ก็คือต่อจากข้อที่หนึ่งคือพอออกจากบ่อใช่ไหม ก็ต้องเอาขึ้นไปชั้นห้าเตรียมไว้ผ่ากรอสในเทอมหน้า แล้วก็หน้าที่ที่สี่ก็คือนำร่างขึ้นเตียง ก็คือย้ายจากถาดขึ้นไปอยู่บนเตียงนอกจากหน้าที่ต่างๆนะคะ ก็มี พี เอส ลงท้ายไว้อีกว่า อาจารย์แนะนำมาว่าเนื่องจากเสื้อผ้าจะเลอะมาก ถ้าใครมีเสื้อกันฝนสามารถนำมาใช้ได้นะครับ คือมันถึงขั้นแบบเสื้อกันฝนนะทุกคน คือแค่ผ้ากันเปื้อนอะคือไม่อยู่ต้องเสื้อกันฝน ทีนี้จินตนาการทำงานค่ะ ตอนเที่ยงกินข้าวเพื่อนอยู่ก็คิดไปต่างๆนานาว่าเออ มันจะเป็นยังไง จะออกมาเป็นยังไงนะ อะไรแบบนี้ ซึ่งทุกคนคิดว่าเราเลือกข้อไหนคะ หน้าที่ของเรานะคะ คือข้อที่สองก็คือขัดแล้วก็ทำความสะอาดร่างอาจารย์ใหญ่ พอกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาอันเหมาะเจาะแล้วบ่ายโมงเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย คือชุดนี้เลยเนี่ยเนี่ยเพิ่งกลับมาจากวันนี้เลย มีเสื้อกันฟงเสื้อกันฝนอะไรเรียบร้อยใส่เรียบร้อยเดี๋ยวมีรูปแปะให้ มาเป็นแก๊งเทเลทับบี้หนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดใครได้เคยดูคลิปพาทัวร์มสวนะคะ ใครที่ไม่เคยดูก็สามารถจิ้มไปดูตรงฝั่งนี้ได้เนาะ เราเคยพาไปดูคณะแพทย์ใช่ไหมคะ มันก็จะมีเป็นตึก gross ตึกแบบใหญ่ๆไว้เรียน ไว้ผ่า gross อะไรอย่างเงี้ย แล้วข้างหลังก็จะมีเป็นห้องเล็กๆ ที่เขาจะเขียนป้ายข้างหน้าว่าเป็นห้องเก็บอาจารย์ใหญ่ ห้องนั้นแหละค่ะที่เราเข้าไป ซึ่งข้างหน้ามันก็จะมีประตูเป็นบานเลื่อนใช่ไหมคะ เข้าไปถึงปุ๊บอะเหมือนลานจอดรถเลยทุกคน ก็คืออันนี้เป็นประตูบานเลื่อนทางเข้าเข้าไปถึงอ่ะมันก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์อยู่ เคาน์เตอร์นี้จะเป็นเหมือนที่ล้างมือ เป็นอ่างล้างมือเรียงเรียงเรียงกันเยอะแยะเลย แล้วเราก็เดินเลี้ยวมาตรงนี้ แล้วก็เข้าไป ข้างในก็จะเป็นห้องใหญ่ๆเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งพอเข้าไปถึงปุ๊บ สิ่งแรกที่เห็นเลยอ่ะคืออะไรรู้ไหม คือบ่อทุกคน ไม่ใช่แบบเรื่อง gossip ไม่ใช่ fake news เป็นบ่อเรียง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 กันแบบนี้เลย แล้วนอกจากบ่อมีอะไรอีกรู้ไหม มีโลงค่ะทุกคน มีโลงศพคือเห็นเลยว่าเป็นโลงศพตั้งอยู่ระหว่างบ่อแบบนี้ หน้าที่ของเรานะคะ ในฐานะผู้ขัดอาจารย์ใหญ่ ผู้ทำความสะอาดร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ย เราก็จะมายืนตุ๊กตุ๊กตุ๊กกันอยู่แบบนี้ บ่อหนึ่งประมาณแบบหกเจ็ดคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเพื่อนผู้ชายที่เป็นคนยกร่างอาจารย์ใหญ่ เขาก็จะยกร่างอาจารย์ใหญ่มาจากโลง จากโลงไหมไม่แน่ใจ คือเราไม่ได้หันไปมองว่าเขายกมาจากไหน แต่ว่าเห็นอีกทีนึงก็คือเขาอะพาร่างอาจารย์ใหญ่อะเข็นใส่รถเข็นแล้วก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเข้ามาหย่อนในบ่อของเราแล้ว ซึ่งในบ่อของเราค่ะ ก็คือจะมีน้ำใส่ไว้แบบประมาณนึงท่วมร่างอาจารย์ใหญ่พอยกร่างอาจารย์ใหญ่มาฮึบช่วยกันแล้วก็ปล่อยลงไปในบ่อ ก็คือจมลงไปในน้ำ แต่ไม่ได้จมลึกนะ เราก็มองเห็นเขาอยู่นะ ไม่ได้ลึกขนาดนั้น ใช่ค่ะ นี่ก็คือเป็น first impression ที่ได้เห็นอาจารย์ใหญ่แบบจริงๆ เป็นๆ ตรงๆ อย่างนี้เลย ชัดเจนคือใกล้มากจริงๆ ทุกคนจินตนาการออกไหมคะว่าเราอะรู้สึกยังไงแบบแรกที่เห็นอาจารย์ใหญ่อะคือเราอะไม่ได้กลัวนะ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกอะคือมันใหม่มาก แล้วเราก็ไม่เคยแบบได้รับฟีลนี้มาก่อนเลย คือที่คิดไว้อย่างที่บอกเนาะว่าอาจารย์ใหญ่อะก็คือเป็นศพใช่ไหมคะ เพราะงั้นเราก็จะจินตนาการเห็นภาพศพแบบที่แบบเป็นแบบเป็นคนอะก็คือเป็นร่างคนหน้าซีดๆใช่ไหม แล้วก็นอนหลับตาพริ้มอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือที่คิดไว้ในหัว แต่ว่าของจริงอะเป็นคนมากๆเลยอะคือเหมือนเราดูออกว่าเขาเป็นคน มันไม่ใช่ศพอะเขาคือคนที่โดนสตาฟเอาไว้อะแล้วทุกอย่างอะยังอยู่ครบอะ คือมันไม่ได้แบบมีความเป็นศพมากขนาดนั้น แต่มันคือคน มันคือแบบร่างเราคือเหมือนแบบเราสามารถจินตนาการภาพตัวเราเองไปอยู่ตรงนั้นได้เลยอะคือมันแบบมันเรียลมากๆมากๆมากๆจริงๆ แล้วร่างอาจารย์ใหญ่ที่ถูกยกมาก็คือจะเป็นแบบเป็นร่างคนมีหน้ามีตัวมีอะไร คือเราเห็นหน้าชัดเจนมาก คือถ้าเกิดเรารู้จักเขาอะเราสามารถระบุได้เลยว่าเขาเป็นคือใครคือคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมอะก็คือยังมีผมอยู่ขนทุกส่วนของร่างกายยังอยู่ตรงนั้นเลยแบบขนผมเล็บอะไรอย่างเงี้ย ยังอยู่ครบทุกส่วน ผิวหนังยังคงเป็นผิวหนัง ยังเราแบบเอ้ยมันมันชัดเจนมันมันจริงมากๆเลยอะแล้วร่างอาจารย์นะคะก็คือจะเหมือนร่างกายเขาอะผิวหนังจะไม่ได้นิ่มแบบนี้อีกแล้ว คือที่คิดไว้ก็คือผิวหนังก็ยังเป็นคนใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยคือผิวหนังเขาแข็งแล้วคือแบบเป็นก้อนแล้วอะแข็งแข็งหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีความเหี่ยวเขาเรียกว่าฟีบเลยอะอย่างบางร่างนะคะ แขนอะคือฟีบเลยฟีบแบบเหมือนโดนดูดน้ำออกมาอะไรเงี้ย แต่ว่าขาก็ยังแบบสมบูรณ์เป็นน่องเป็นอะไรแบบชัดเจนอยู่เลยนะ อืม แต่ว่าแขนหลายๆท่านอะจะแบบเริ่มฟีบแล้ว แล้วก็สิ่งที่เห็นแบบชัดเจนแทบจะทุกร่างเลยก็คือจะมีรอยผ่านะคะ แบบเหมือนรอยผ่าแล้วก็รอยเย็บกลับคืนที่เดิม ที่คุยกับเพื่อนก็คือเหมือนน่าจะเป็นการชันสูตรอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เย็บคืนแล้วก็เอามาให้เราเรียนต่ออะไรแบบนี้ ไม่ได้น่ากลัวแต่แค่มันแปลกใหม่ มันเป็นภาพที่แบบติดตาแล้วก็เอ้ย คือพอเห็นแล้วเราแวบที่ขึ้นมาในหัวคือแบบ โอ้สักวันหนึ่งฉันก็จะกลายเป็นแบบนี้ สังขารมันไม่เที่ยงจริงๆเลย คือมันแบบรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาได้เลยอะตั้งแต่ยังไม่ได้ผ่า เพราะว่าร่างเขาอะเหมือนคนมากจริงๆ อืม แบบเหมือนคนที่หลับอยู่ ประมาณนั้น ใช่ ไม่ได้น่ากลัว ไม่ต้องกลัว อืม ก็หลังจากที่แบบเพื่อนๆช่วยกันถืออาจารย์ใหญ่หิ้วมาจากรถเข็นตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เข็นมาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าร่างอาจารย์หนักมาก พวกเราหกคนตรงเนี้ยสาวๆหกหน่อนะคะ ก็คือต้องมีที่ขัดแปรงขัดอันนึง แล้วก็ขัดร่างอาจารย์ใหญ่ คือสมมติว่าน่องอาจารย์ใหญ่เป็นอย่างเงี้ย ขาเป็นอย่างเงี้ย เราก็คือใช้แปรงแบบว่าถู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 ทั้งขา เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เป็นแบบตะไคร่น้ำ หรือว่าเป็นแบบเขาเรียกเป็นซากผิวหนังหรืออะไรสักอย่างแบบนิดนึงอะค่ะ เราก็ทำการขัดออกเพื่อให้เวลาผ่ามันง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ขัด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 ลงไปเลยอะไรเงี้ยทั้งตัวขัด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  ขัดเสร็จปุ๊บ ก็พลิก เพราะว่าต้องขัดแบบหน้าหลังซ้ายขวาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็มีการแบบสลับพลิกด้านอะไรเงี้ย ซึ่งเหนื่อยมาก เพราะว่าร่างอาจารย์หนักมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเขาดูหนักกว่าความเป็นจริงกว่าที่เราแบบประเมินอะคือเราหกคนอะช่วยกันยกอะไม่ไหวนะ ต้องให้เพื่อนผู้ชายมาช่วยยกอะไรอย่างเงี้ย เออหนักมากจริง เราก็ขัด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 ใช่ไหมคะ แล้วพอเราขัดเสร็จปุ๊บก็จะมีเพื่อนที่เอารถเข็นมา แล้วเพื่อนผู้ชายก็จะช่วยกันยกร่างอาจารย์ใหญ่ขึ้นมาบนรถเข็น แล้วก็เข็นขึ้นไปชั้นห้า เป็นชั้นที่เราจะผ่ากรอสกัน แล้วอันนี้ไปรับฟังจากเพื่อนที่อยู่ชั้นห้ามานะคะ ก็คือพอเหมือนขึ้นไปชั้นห้าเสร็จปุ๊บอะก็จะเอาไปวางอยู่บนเตียง แล้วก็จะมีคนมาแบบ label อาจารย์ว่าแบบคนนี้เป็นใคร number เท่าไหร่แบบ label label เป็นโต๊ะๆไปอะไรแบบนี้ แล้วหน้าที่เราก็คือรับร่างใหม่มา ฮึบวาง ทำเหมือนเดิมขัดเช็ดถู แล้วก็ส่งคืนขึ้นไป นี่คือหน้าที่ของคนขัด ไม่ใช่แค่มีแค่เรานะ ก็คือแต่ละบ่อก็คือจะช่วยๆกันขัดคนละร่างสองร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มเราอ่ะเหมือนน่าจะได้ขัดเยอะอ่ะ รู้สึกเยอะมากเลยอ่ะ ประมาณแบบสามสี่ห้าร่างได้ แล้วแต่ละคนอ่ะคือแตกต่างกันมาก มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอายุมากแล้ว หรือว่าแบบวัยกลางคนอะไรอย่างเงี้ย คือหลากหลายมาก แล้วก็ทุกคนมีแบบลักษณะที่แตกต่างกันไป คือเขาเหมือนคนจริงๆอ่ะ เออ คือไม่รู้ว่าคนอื่นเขาอาจจะจินตนาการแบบนี้ไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนคนมากๆอ่ะ ยัง ยังมีความเป็นคนอยู่ ที่คิดไว้คือจะแบบจะไม่คนขนาดเนี้ย เข้าใจไหมทุกคน เออ ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าแปลกใหม่มากๆ แล้วก็สนุก รู้สึกว่าแบบ อื้อหือเราแบบได้ก้าวสู่ความการเรียนแพทย์มานิดนึงแล้ว อีกนิดนึงก็คือจะได้ผ่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย สนุกมากค่ะ และนี่ก็คือประสบการณ์การผ่ากรอสทั้งหมดที่เรามี ไม่ใช่ว่า เอ้ย ยังไม่ได้ผ่า ประสบการณ์การช่วยทำความสะอาดอาจารย์ใหญ่นะคะ ที่เรามีในวันนี้ เรารู้สึกว่าแบบ first impression แรกของทุกๆสิ่งมันแบบจะเป็นที่น่าจดจำเสมอ ซึ่งวันเนี้ยมันน่าจดจำมากๆ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลย แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีพิธีทำบุญอาจารย์ใหญ่กันก่อนที่จะแบบไปผ่ากรอสผ่าอาจารย์จริงๆ เพราะเวลาผ่าผ่าแล้วผ่าเลยผ่าแล้วหายไปเลย ไม่สามารถจะแบบหวนคืนกลับมาเป็นร่างแบบนี้ได้แล้ว เพราะเราทำบุญอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยจัดการศึกษาผ่ากรอสนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์การเห็นอาจารย์ใหญ่ครั้งแรกในชีวิต หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับประสบการณ์เรื่องเล่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ลืมพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าว่าจริงๆมันก็เลอะนะ แต่มันเลอะไม่มาก คือแต่ชุดเนี้ยยังเหมือนเดิมอยู่อาจเพราะว่ามีเสื้อกันฝน มีน้ำที่ดองนะอะไรกระเด็นมานิดหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เลอะมากนะคะใช่แค่นี้พูดทำไมก่อน เผื่อบางคนสงสัยว่าแบบสงสัยเสื้อกันฝนมาแล้วมีประโยชน์อะไร คือที่ต้องใส่เสื้อกันฝนอะเพราะว่าไม่งั้นอะมือจะเปียก คือตอนที่เราขัดเราต้องเอามือจุ่มลงไปในบ่อแบบจุ่มลงไปเพื่อยกร่างขึ้นมาแล้วก็ขัดอะถ้าไม่ใส่เสื้อกันฝนอะมันก็จะเปียกได้ ใช่ ก็มีเสื้อกันฝนทำให้เราไม่เปียกมาก แล้วก็พอทำอะไรเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็มาล้างมือ จะบอกว่าสบู่นกแก้วสีเขียวหอมมาก คือพอได้ล้างอันนั้นนะรู้สึกว่าโอ้โห มือฉันไม่เหลือกลิ่นอะไรแล้วนอกจากกลิ่นสบู่นกแก้วสีเขียวทุกคน แล้วพอคุยกับเพื่อนนะคะ ก็ได้ข่าวว่าเออรุ่นพี่เขาก็บอกมาว่าพอผ่ากรอสอะให้ใช้สบู่นกแก้วสีเขียวเท่านั้นด้วย ถ้าสีอื่นมันจะกลบกลิ่นไม่อยู่กลิ่นฟอร์มาโลฟอร์มาลีนอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นนกแก้วสีเขียวเท่านั้นด้วย คือหอมจริงหอมแบบโลกลืมเหมือนอาบน้ำใหม่เลยทุกคน คือล้างแค่มือนะ แต่ว่าเหมือนถูกเอามาชโลมทั้งตัวแล้ว ดีจริงค่ะ ก็ใครที่จะมาเรียนหมอนะคะ อย่าลืมนะสบู่นกแก้วสีเขียวนะทุกคน เป็นประโยชน์มากๆเลย โอเค ไปอีกแล้ว บ๊ายบาย